ครับวันนี้ <coughs> ถือว่า เป็นกิจกรรมลาของพวกเรา ที่ได้ปฏิบัติกันมา ยาวนานเป็น10 กว่าปีนะ เพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่เมื่อวัน20 มิถุนา 2549นะครับ ก็จัดสงเคราะห์ เรื่อยมา ตั้งแต่ไม่มีกุฏิ เป็นป่า แล้วก็มีชุกชุมด้วยสัตว์ โดยเฉพาะงู พระที่มาอยู่ก็กางกฎอยู่นะครับ แต่ตอนนั้นก็มีหมาแค่3ตัวแมวตัวเดียว เสียค่าไฟเดือนละแค่700 บาท จาก700 บาทก็เป็น 20,000 แล้ว <laughs> นะ แล้วก็จากพระน้อยจนถึง100 ฝ่ารูปก็เคยมีนะครับ เกือบร้อยเกือบร้อย บางทีอาจจะ จำไม่แม่นนะแต่ว่าเกือบร้อยมีแน่นอนนะครับ บางช่วงน่าจะ100 ฝ่า มันนาน ครับ วัดก็เลยพูดไปถึงท่านทั้งหลาย ที่บวชเป็นมืออาชีพการบวชมี2แบบ บวชมืออาชีพกับบวชแบบมือสมัครเล่น นะก็คือมืออาชีพคือบวชมีอุดมการณ์บวชมีเป้าหมาย บวชหวังเอาดีจากชีวิตนักบวช แต่ถ้าบวชมือสมัครเล่นก็บวชแบบ จะบวชชั่วคราว แล้วก็บวชรอเวลา ที่จะสึก โดยปัจจัยใดๆก็แล้วแต่นะ หรือจะบวชรองาน นะ รอเวลา ก็คือ บางทีก็ อาจจะตั้งใจจะบวชอยู่แต่เหตุปัจจัย ไม่สามารถจะส่งผลให้บวชอยู่ได้ นะเช่น ท่านวีรพัฒน์จะต้องสึกไปดูแล ครอบครัวดูแลลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น ใจจริงก็ไม่อยากสึกแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าเหตุปัจจัยส่งผลให้ไปอย่างนั้น ก็ยังถือว่ายังมีสิ่งที่จะต้อง ไปใช้ ในชีวิตฆราวาสนะคือเหตุปัจจัยจะส่งผล นี่ผู้ที่บวชต่างกับเด็กต่างกับน้อยบางทีก็อย่างเช่น หลวงพ่อ ภัททันตะอาสภะอภัททันตะ ที่มาจากพม่า เป็นอาจารย์ใหญ่วิปัสสนาที่มาบุกเบิกที่วิทยาสมชลบุรี ท่านก็บวชตอนแค่7 ขวบ อายุ7 ขวบ แล้วมรณภาพตอนอายุ100 ปี มรณภาพที่ประเทศไทยนี่นะ ท่านก็เป็นอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะสายยุบหนอพองหนอ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าบวชอย่างนี้ ก็เรียกบวชมืออาชีพเลยนะบวชมืออาชีพ การบวช ก็แตกต่างกัน โดยที่เหตุปัจจัยส่งผลมาบวชบางรูปก็บวชไม่ได้มีศรัทธาอะไรมาก บวชตามในฐานะครอบครัว บางทีตัวเองก็ไม่ได้ใจจะบวช แต่ว่าเหมือนกับผู้ใหญ่บังคับให้ได้บวชไกลๆก็คือบนไว้ ไปบนไว้ไอ้การบนของท่านท่านก็ห่วงจากเราห่วงตัวของเรานั่นแหละ ป่วยบ้างอะไรบ้างประสบอุบัติเหตุ นะอาการแย่อาการหนัก นะท่านก็ไปบนบอกว่าถ้าเกิดหายดีก็จะให้บวช อย่างนี้พอหายดีปุ๊บก็ต้องบวชใช่ไหม
ไป
ต้องบวชมาบอกให้ลูกเนี่ยต้องบวชนะแม่บนเอาไว้
ไม่เจ็บตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ถามว่าคนลักษณะนี้ศรัทธาก็ไม่มีอะไรมาก
ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็บอกว่า
ศรัทธาก็ยังไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนาอะไร
ค่ารถใช่ไหม
นะความเชื่อเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่
รวมแล้วหมดไป 300,000 แล้ว
เข้าใจ เรื่องกฎแห่งกรรมก็ยังไม่เข้าใจ
ต้องไปอยู่วงอย่างเงี้ย
ก็แต่ว่าคล้ายๆกับว่าทำไปตาม
15 วัน ผมไม่รู้จะหาตังค์ที่ไหนมาช่วย
ที่แม่ ได้บนบานศาลกล่าว
ไม่ ยืมพุทธยามาส่ง
นะเพราะการบนบานศาลกล่าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจไง
ต่อ
มันเป็นที่พึ่งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ที่พึ่งอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่คนไทยนี่ก็ยังดีอย่างนะ เรื่องศีลข้อสี่เรื่องสัจจะนี่ก็จะรักษาไว้ดีเหมือนกันนะ รักษาไว้ดีเหมือนกันแต่ไม่ทุกคนนะ
15 วันใช่ไหม
ไม่ทุกคน
15 วันนะครึ่งเดือนนะ
บางคนที่มีฐานะมีพอรักษาได้ก็รักษาอย่างเช่นโยมคนหนึ่ง
เขา
เขานึกในใจว่า
ที่นะ
เขาสำเร็จอะไรบางอย่างนี่แหละอะไรเงี้ยนะ เขาจะแก้บนโดยถวายผ้าไตร
พุทธยามาเลย
ผ้าไตรนี่ถวาย36ไตรเลยนะ
15 วันนะแต่ผมว่ามันไม่
และไตรตั้ง800 32ไตรพูดผิด32ไตร เขาเอาผ้าไตรมาถวายผม <coughs> เขาแก้บน เขาบนอะไรบอกบนนึกในใจนั่นแหละ
จะต่อหรือเปล่า
แต่มันเกิดสำเร็จขึ้นมา
ผม
เนี่ยคนไทยก็ยังดีตรงนี้อยู่เขายังเอามาแก้แต่ว่ามีกำลังนะใครมีกำลังเขาคงจะไม่ได้แก้ มาถวายอันนี้ก็คือ
ผมบอกว่า ไม่เป็นไร
ต้องชมว่าศีลข้อสี่บางคนก็รักษาไว้ดีๆมาถึงบริบทมาถึงของเราบ้างอันนี้ผู้ที่บวชระยะยาวเนี่ย
ตรงนั้น เราก็มี ไม่
มีเป้าหมายเนี่ยก็คือบวชเพื่อ
ได้ประทุษร้าย
จะทำให้
มีหนึ่งในสามเรียก
แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นเครื่องสลัดทุกข์ทั้งปวงมีธงตั้งเป้าไว้ แล้วบวชเพื่อดับทุกข์นั่นเอง
เราไม่ได้ประทุ
แต่ถ้าบวชตามพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย เพื่อ ฝึกหัดพัฒนาตนตามหลักและวิธีการบวชเนี่ยมี4แบบเอง ที่สรุป1บวชในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทย2บวชในฐานะที่เป็นพระสงฆ์พุทธศาสนิกชน3บวชในฐานะเป็นลูก สนองคุณพ่อแม่4บวชตามพุทธประสงค์พุทธเจ้า พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราบวชเพื่อกตัญญูนะ ความกตัญญูเนี่ยมีอยู่ปรากฏอีกสูตรหนึ่ง แต่จุดหมายในการบวชจริงๆแล้ว คงเป็นผู้เปิดโอกาสให้ผู้ที่พร้อมที่จะฝึกตนเอง เข้ามาฝึกในรูปแบบของนักบวช ที่เขาเรียกว่าภิกษุ นั้นจุดหมายจริงๆก็คือบวชเพื่อฝึกหัดพัฒนาตนเอง ฝึกโดยใช้ศีลสมาธิปัญญาในการฝึก ส่วนความกตัญญูเนี่ยพระองค์ก็ แสดงไว้ในกตัญญูสูตร เรื่องบุคคลหาได้ยาก และท่านก็แนะเพียงว่า ถ้าลูกคนใด ทำพ่อแม่ไม่มีศรัทธามีศรัทธา พ่อแม่ไม่มีศีลให้มีศีล พ่อแม่ไม่มีการบริจาคให้มีการบริจาค ขาดปัญญาให้มีปัญญา จนเข้าถึงสัมปทา เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทาจาคะสัมปทาปัญญาสัมปทา ทำที่จะสำเร็จประโยชน์ จนท่านสามารถปฏิบัติธรรมจนถึงบรรลุมรรคผลได้ ก็ทำ4ข้อนี้ต่างหากล่ะ ทำให้บุคคลได้ปฏิบัติพ่อแม่เรา ได้เข้าถึงกระแสสัมมาพุทธเจ้า เนี่ยเขาจึงมีธรรมเนียมโบราณว่าคนบวชแล้วจะสึกเนี่ยต้องเอาประเทศบวชแม่ก่อนบวชคนพ่อแม่ก่อนการหนึ่ง จุดหมายก็ต้องการเกิดจุดนั้น นะอันนี้ก็คือหลัก อันนี้การบวชเนี่ย มันเป็นวิธีที่ฝึกตนเองที่ดีที่สุด จะเกเรแล้วแต่ เมื่อบวชแล้วคุณต้องมีกฎระเบียบกติกา คุณจะทำแบบชาวบ้านเขาไม่ได้ มีข้อบังคับเยอะแยะปัจจุบันนี้ผมพูดแล้วว่าต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย4ฉบับ นะครับไม่งั้นเอาดีไม่ได้ ไม่งั้นเอาดีไม่ได้ นี่พอบวชเนี่ย บริบทของวัดที่บวชเนี่ย บางรูปเนี่ย พระที่บวชเจริญก้าวหน้าในพระศาสนา แต่ว่าไปเจริญ ก้าวหน้าในวัดที่บริบทว่าเป็นวัดที่จะเอื้อประโยชน์ให้ชาวบ้านมากก็คือเป็นประโยชน์กับญาติโยมมาแหละ ก็ต้องมีกิจกรรมต่างๆมากมายต่างๆเนี่ย หลวงพ่อส่งให้เราไปเรียนเรามาเติบโตเป็นผู้ช่วยหลวงพ่อเป็นรองหลวงพ่อหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วเขาขึ้นมาเป็นเจ้าวาด เราจะเปลี่ยนแปลงระบบบทวัดเดิมวัดของเดิมก็ไม่ได้ กิจกรรมงานประจำปี เมน งานศพงานสารพัดที่จะต้องอนุเคราะห์ญาติโยมเนี่ยมากมาย นี่โมเดลวัดนี้ก็เป็นวัดที่ อนุเคราะห์ญาติโยมเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้แต่ว่าสำหรับพระเนี่ย ก็ได้พึ่งน้อย เกี่ยวกับเรื่องจิตใจเรื่องการฝึกตนเอง เกี่ยวกับเรื่องการละกิเลสนะพูดง่ายการละกิเลสการเข้าสู่ถึง สภาวะธรรมชั้นสูงของพุทธศาสนา มันก็น้อยเพราะบริบทมันไม่เอื้อไปอย่างนั้น ก่อนผมจะรับตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ย ผมขอดูที่ก่อนแต่ก่อนผมก็ไม่ได้เอาเป็นช่วยพ่ออยู่ที่บ่อหนองสระ ผมเป็นเจ้าวาดพรรษา18นะครับ มีความรู้พอตัวแล้ว นะครับความรู้พอตัวแล้ว ความรู้พอตัว เดี๋ยวเอาตัวรอดแล้ว เดี๋ยวว่าทำหน้าที่มาทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่ สุดปฏิโมกข์ พรรษา2นะ แล้วก็พรรษา3สวดปริวาสพรรษา5สวดหน้าสวดมาพรรษา10ถอนเสมาสวดหมด ทำหมดทุกอย่าง สวดหมดนะ แล้วก็ทำงานเผยแผ่ ทำงานเป็นวิทยากรกองทัพธรรมไทยต้านทานภัยยาเสพติดเรื่องยาเสพติดระบาดตอนนั้น ยาบ้งยาบ้าจัดอบรมเข้าค่ายทำหมด บางที มันอบรมแล้วยังไม่ต้องเข้ามาอีก มันบางคนติดบ้าจนเบอร์ก็มี ก็มีเจอสารพัดอ่ะ ตอนหลังผมว่างานเหล่านี้มันเป็นการ เพื่อผู้อื่นโดยส่วนมาก ขอเปลี่ยน จากเมรุพักร้องก็ไปจัดโบสถ์นะ มาจัดงานพระ มาจัดงานสงเคราะห์พระ สร้างบริบทให้เอื้อประโยชน์กับครูบาอาจารย์ที่ชอบในการปลีกวิเวก แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย ได้ <laughs> ประโยชน์ด้วยถามว่าทำไมวัดเนินสี่ไม่ยอมสร้างเมรุชาวบ้านบอกว่าเพราะว่าถ้าสร้างเมรุปุ๊บกำลังปริวาสอ่อนทันที ครูบาอาจารย์ที่มาทั่วประเทศแทบจะไม่อยากมา นี่ผมก็เลยไม่ได้สร้างนะแล้วก็แต่ว่ามันก็เสียตรงว่าไม่มีกำลังในการขับเคลื่อนมาก คือทรัพย์มันไม่เหมือนกับว่าเราจะได้มาจากส่วนอื่นเอาบอกได้ตามมีตามได้ พระเราจะยึดตามมีตามได้อยู่ได้ วัดเนินสี่อยู่ได้เพราะพระ ไม่ได้อยู่ได้เพราะโยม แต่พระมาอย่างเช่นตอนป่าเนี่ยก็ของพระ แต่ว่าเป็นการพระที่ได้เงินมาก็ได้จากโยมอีกแหละ โยมก็มีศรัทธาถวายท่าน ก็ท่านก็ถ่ายทอดมา ก็เอาโยมถวายมาแล้วทำบุญไป โยมถวายมาแล้วทำบุญไปช่วยส่งเสริมศาสนา งานนี้ควรจะต้องรักษาไว้ เพราะว่าพระเราศิษย์เราบางทีบวชใหม่ๆเนี่ยบวชใหม่ๆนะหรือว่าบวชไปแล้วเจอปัญหาอย่างเงี้ยเป็นอาบัติขึ้นมาแก้ปัญหาไม่ได้ส่งมาแล้วช่วยแก้ให้ บางรูปก่อนจะบวชสัก15 วันนี่อยากจะสึก แต่ว่ารู้สึกว่าเคยบวชมาครั้งนึงแล้วจำไว้เลยนะครับใครถ้าเคยบวชครั้งก่อนเนี่ยบวชแล้วครั้งแล้วมาบวชใหม่เนี่ย แล้วถ้ามาบวชกับเราเนี่ย จะอยู่เราให้บวชสัก15 วัน อย่างน้อยแล้วส่งมาอยู่ปริวาส เป็นการแก้กรรมในรูปแบบ ที่ว่า สาคฤหัสถ์ไม่สามารถแก้กรรมได้ที่วัดพิษโสภารามครับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษ ใช้แก้กรรมแบบนี้ครับ ก็หมายความว่า มีชาวบ้านเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว เลี้ยงไก่ก็ตายทำงานงานก็ไม่ประสบความสำเร็จครอบครัวก็วุ่นวายทะเลาะเบาะแว้งกันวุ่นไปหมดเลย หาวิธีแก้เวลาไปยังไงก็แล้วแต่ นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ไปหา หลวงพ่อมีญาณดีหลวงพ่อมีญาณมากหลวงพ่อปฏิบัติบวชตั้งอายุ12นะเรียกว่าสายกรรมฐานอีสานได้ต้องยอมรับท่าน ท่านให้มาแก้กรรมเนาะ เคยบวชไหมเคยบวชเคยบวชในตอนจะถึงจะอยู่ปริวาสผมไม่เคยอยู่ อ่ะงั้นมาบวชใหม่ บวชแล้วอยู่ปริวาส อยู่ชำระศีล พอชำระศีลเสร็จศึกชีวิตเปลี่ยนแปลง ดีขึ้น ครอบครัวก็ดีขึ้นการงานก็ดีขึ้น นี่คือวิธีการแก้กรรมรูปแบบนึง ให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดเจ้ามือวันนั้นเนี่ย ถ้าต้องการอนุเคราะห์ลูกศิษย์เนี่ย เราให้แก้ทั้งที่เราชำนาญด้วย แล้วแก้เสริมทางศาสนาด้วย อย่าบวชน้อยเกินไปอย่างน้อยบวชสัก15 วัน แล้วส่งมาหาผมผมวิเคราะห์ให้ เนี่ยอยู่ในเกณฑ์จะต้องล็อกนะลงล็อก หรือไม่อย่างนั้น ท่านจัดอนุเคราะห์ที่วัดท่านเลยก็ได้ เพราะ ช่วงตอนเข้าปริวาสตอนอยู่มานั้นเนี่ยอยู่ที่วัดเราก็ได้ พาไม่มาแต่ว่าเอาพานเนี่ย พามาอันให้ผมอนุเคราะห์ออกให้ ผมก็ เปิดใจลักษณะนี้เลยครับ ครูบาอาจารย์วัดต่างๆเนี่ย บางทีเขาอยู่เขาเอง อยู่กันเองอ่ะอาจารย์กรรมลูกอาจารย์กรรมลูกลูกกรรมลูกมันอยู่กันได้ เป็นปี เวลาออกพานออกไม่ได้ผมบอกต้องมาเอา อย่างว่าแปลงกฐินเนี่ยมาให้ผมอนุเคราะห์อยู่หลายวัดผมบอกเพราะถ้ามีเวลามา ท่านจะอยู่เกี่ยวกับญาติโยมอยู่วัด เราก็จัดอนุเคราะห์ลักษณะนี้เลย เรียกว่าเปิดใจ สำหรับสายครูบาอาจารย์สายเจ้าสายปกครอง อย่างสายการศึกษาเนี่ย ช่วงนี้กำลังสอบบาลีจะหมดแล้วเพิ่งสอบบาลีเสร็จไป นะ เดี๋ยวก็จะมีการซ่อมในประโยคต้น ช่วงครูนี้ครูบาอาจารย์มีเวลา1 เดือนอาจจะมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินทางกันมา เนี่ยเราก็เปิดสถานที่รองรับไว้ ปิดทองหลังพระเข้าที่ครับเดี๋ยวบิณฑบาตแล้วครับ 6:06 แล้ว เวลาเรื่องนี้พูดยาว แล้วก็พูดตอนสังเขป เนี่ย ครูบาอาจารย์ที่มาแบบเจ้าวาดเนี่ยก็มีกำลังช่วยเหลือหน่อย เช่นชุดนี้มีท่านหลวงพ่อวัดเดือนเพ็ญ กำลังเนี่ยก็อยู่เนี่ยที่วัดเนินสี่ นะ จนตอนนี้ถึงมาถึงกลางทางแล้วกลางทางหมายว่าปริวาสชุดที่9แล้ว ก็ถึงเข้าพรรษาเลย นะครับเข้าพรรษาเลยฉะนั้นพรรษาจัด3 เดือนครับใครอยู่ต้องอยู่3 เดือนเต็ม เข้าที่ครับ เดี๋ยวสายไกลบิณฑบาต บางรูปก็ สึกไปแล้วลูกมาบวชก็มี
ไม่แน่ ซึ่งอันนี้ผมสึกเลย
มาฝาก ให้แก้กรรมส่งมานี่เลยนะบวชเสร็จอยู่ปริวาสได้เลย
คือรู้สึกเลย
ตัว โอ้ไปยังไงอาจารย์
ครับ
ไอ้นี่เป็น